ทุกคนค่ะ EP นี้นะคะ เดียจะมาบอกแนวทางในการเสริมสร้างความเข้มแข็งของจิตใจกันค่ะ คือเดียว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนอะเราเจอเรื่องที่บั่นทอนจิตใจแล้วก็ชีวิตของเราอะได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าแนวทางในการที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเข้มแข็งขึ้น ไม่เป็นจิตใจที่มันตกลงไป เรามาดูกันค่ะว่ามีวิธีไหนบ้างที่เราจะสามารถเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจได้บ้าง วันนี้เดียเอามาฝากทุกคน 9 ข้อด้วยกันค่ะ ค่อยๆดู ค่อยๆฟัง แล้วก็ลองทำตามกันแต่ละข้อก็ได้นะคะ อย่างแรกจ้ะ เริ่มต้นที่หัวใจของคุณก่อนนะคะ นั่นก็คือการตระหนักถึงตัวเองค่ะ การตระหนักถึงตัวเองเนี่ย มันคือการกลับมาอยู่กับบ้าน บ้านที่เป็นบ้านภายในของเราจริงๆอ่ะ กลับมาตระหนักกับทุกอย่างในชีวิตของตัวเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มันผุดขึ้น ความคิด หรือว่าเสียงในหัวที่มันคอยคุยกับเราตลอดเวลา อันนั้นน่ะคือการตระหนักแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆ บางทีเราใช้ชีวิตอยู่แต่กับเจอสิ่งกระทบจากภายนอก จนเราลืมไปด้วยซ้ำค่ะว่าเสียงในหัวใจหรือว่าเสียงในหัวเนี่ยมันบอกว่าอะไร แล้วเสียงในหัวที่มันพูดกับเราอ่ะ มันเป็นเสียงที่หลอกเราหรือว่ามันเป็นเสียงที่ให้กำลังใจเรากันแน่ มันคอยพูดในแง่ลบกับเรา หรือมันคอยให้กำลังใจเราในแง่บวก และถ้าเกิดว่าเรามีสติที่จะตระหนักรู้ในตัวเองอ่ะ เราเลือกได้ว่าเสียงในหัวฝั่งไหนหรือแบบไหนเนี่ย มันเป็นเสียงที่เราควรจะเก็บมันไว้มากที่สุด แน่นอนทุกคนก็ต้องเลือกเสียงบวกอยู่แล้วถูกไหมคะ เสียงที่ให้กำลังใจเราคงไม่มีใครชอบที่จะมาบั่นทอนตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าตระหนักตรงนี้ค่ะ ถึงความคิดความรู้สึกของเราแล้วอะพอเราตระหนักได้ว่าโอเคตอนนี้เราคิดแบบนี้อยู่ เรารู้สึกแบบนี้อยู่ เราก็เลือกได้ค่ะ ว่าเราจะรู้สึกยังไงให้มันรู้สึกดีกับตัวเอง ขั้นตอนที่2ค่ะ นั่นก็คือการสร้างเครื่องมือส่วนตัวค่ะ สร้างเครื่องมือส่วนตัวทำยังไง มันคือการพัฒนาเครื่องมือต่างๆ เดี๋ยวขอใช้คำว่าเครื่องมือก็แล้วกันนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้จิตใจของเราเนี่ยเข้มแข็งได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิ การบันทึกความรู้สึก หรือว่าระบายให้ใครสักคนฟังค่ะ เดียเชื่อนะว่าเวลาคนเราอ่ะพอเครียดมากๆ หรือว่าจิตใจอ่ะมันตกลงมากๆแล้วอ่ะ ต่อให้คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันอยากหาทางในการแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเอง อยากแค่นั่งคิดใช้เวลาอยู่กับตัวเอง บางทีทำได้นะคะ นั่นคือการที่ทำแล้วบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่ามันดีขึ้น แต่จิตใจเรายังไม่ได้กลับมาเข้มแข็งค่ะ มันยังไม่ได้ถูกระบายออก มันไม่ได้มีใครสักคนรับฟัง ทุกอย่างมันยังคงอัดอั้นอยู่ข้างใน ถ้าเพียงแค่เรานั่งคิดในหัว ทุกอย่างมันก็ยังอยู่ในหัว และอยู่ในความรู้สึกของเราอยู่ดี แต่ถ้าเราใช้เครื่องมือบางอย่างค่ะ เช่นทำสมาธิ การทำสมาธิเนี่ย บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันคือการทำให้จิตว่าง มันทำได้หลายแบบค่ะ บางทีการหลับตาทำสมาธิอาจจะเป็นการทำให้คุณได้ทบทวนบางสิ่งบางอย่างในชีวิตตัวเองก็ได้ เดียยังเคยปิ๊งไอเดียบางอย่างในชีวิตแล้วก็หาคำตอบกับบางเรื่องได้จากการนั่งหลับตาทำสมาธิเฉยๆนะคะไม่ได้ตั้งใจหลับตาแล้วคิดให้จิตฟุ้งซ่านด้วยซ้ำ หลับตาเฉยๆให้จิตมันว่างก่อนอยู่ดีๆคำตอบในเรื่องที่ต้องการมันก็มาเองเฉยเลยอะค่ะมันคือการสร้างเครื่องมือบางอย่างของเรา เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ไม่ถนัดวิธีสมาธิอาจจะถนัดในการที่ชอบเล่าชอบพูดชอบคุยก็ระบายได้เลยระบายให้ใครสักคนฟังเป็นคนที่เราไว้ใจก็ได้นะคะหรือแม้แต่วิธีการเขียนเดี๋ยวว่าวิธีการเขียนอันเนี้ยก็ช่วยได้เยอะมากนะ มันจะทำให้คุณเคลียร์บางสิ่งที่มันอยู่ในหัวแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วเราอะคิดมากเกินไปหรือว่าคิดไม่ถึงในสิ่งนั้นสิ่งเหล่านี้จะถูกเคลียร์ออกมาผ่านการเขียนลงไปผ่านตัวหนังสือบางอย่างและบางทีเรากลับมาย้อนอ่านอ่ะมันจะทำให้เราคิดได้ว่าอ๋อ เราคิดอะไรของเราเนี่ยจริงๆไม่เห็นต้องคิดขนาดนี้เลยก็ได้นี่นาแล้วเราก็จะได้คำตอบเองนะคะขั้นตอนที่3ค่ะนั่นก็คือการสร้างแผนการแก้ไขปัญหาค่ะการสร้างแผนการแก้ไขปัญหาเนี่ยทุกคน วิธีการสร้างแผนการแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนอาจจะใช้วิธีการทักอารมณ์ก็ได้ฉันมีแผนเลยว่าต่อไปนี้ถ้าความเครียดหรือร่างกายหรือจิตใจอ่อนแอปั๊บฉันจะทักอารมณ์แบบนี้พอจิตตกปั๊บ ว่ายังไงจ้าเพื่อนเก่ามาอีกแล้วอะไรแบบนี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่งคุณจะให้เปอร์เซ็นต์ให้เฉดสีวันนี้รู้สึกว่าเศร้าขนาดนี้เปอร์เซ็นต์ความเศร้าปกติเต็ม10วันนี้เท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยสร้างแผนการไปเลยค่ะว่าถ้าอารมณ์ความอ่อนแอของจิตใจหรือเมื่อจิตใจมันตกมันไม่เข้มแข็งแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการสร้างแผนการกับมันได้ยังไงหรือบางคนอาจจะใช้วิธีการว่าอารมณ์เครียดอารมณ์เศร้ามาอีกแล้วเฮ้ยได้เวลาแล้วฉันฟังเพลงนี้ทีไรแล้วมันช่วยฉันได้ทุกทีคุณก็คิดเลยว่าทุกครั้งที่มันมาคุณก็จะใช้เพลงนี้อะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะคะคือวิธีการในการจัดการแก้ไขปัญหาแต่ละคนที่บอกว่าไม่เหมือนกันอะเพราะว่าอย่างบางเพลงทุกคนไม่สามารถฟังแล้วรู้สึกดีได้เหมือนกันหรือว่าเท่ากันเพราะฉะนั้นคุณจะรู้เลเวลตัวเองค่ะว่าอะไรที่คุณจะใช้เมื่อคุณรู้สึกเศร้าเท่านี้หรืออ่อนแอเท่านี้อะไรที่คุณจะใช้เมื่อรู้สึกว่ามาแล้วสุดๆในชีวิตฉันแล้วฉันต้องทำยังไงกับตัวเองวางแผนในการแก้ไขปัญหาเริ่มต้นเอาไว้เลยค่ะเพื่อที่อะไรถ้าคุณได้เจอสถานการณ์ที่มันจะท้าทายลึกลับหรือซับซ้อนมากยิ่งขึ้นคุณจะได้จัดการกับปัญหานั้นกับจิตใจได้ถูกต้องขั้นตอนที่4ปรับปรุงความมั่นใจของตัวเองความมั่นใจมันคือพลังนะทุกคนมันคือพลังที่มันออกมาจากข้างในมันไม่สามารถมากำหนดลักษณะบางอย่างหรือให้คุณแค่ acting ทำเป็นมั่นใจอย่างเดียวมันทำไม่ได้ค่ะมันอาจจะทำได้คุณอาจจะหลอกบางคนได้แค่ไม่กี่วิแต่สุดท้ายไอ้ความไม่มั่นใจที่มันออกมาจากพลังข้างในมันดูออกอยู่ดีการมั่นใจในที่นี้เนี่ยวิธีการเลยนะที่คุณจะทำแบบเป็นรูปธรรมนะเดียมองว่ามันคือการตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้ ทุกคนอาจจะมีเป้าหมายใหญ่ในชีวิตค่ะ เรากำลังเดินทางไปให้ถึงตรงนั้น แต่การจะไปให้ถึงตรงนั้นได้ ถ้าสมมติว่าระหว่างทางเรารู้สึกว่ามันไกลแล้วเรายังไปไม่ถึงสักที หรือเรารู้สึกว่าย่ำอยู่กับที่หรือเปล่า มันก็จะมีคำถามต่างๆที่มาสกัดกั้นความมั่นใจของเราอ่ะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ไกลตั้งไว้แล้วปล่อยไป เราจะรู้อยู่ในใจลึกๆแล้วว่าเราอ่ะตั้งอะไรอยู่ แต่ในระหว่างที่ตั้งให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆไปด้วยค่ะพอเราทำเป้าหมายเล็กๆสำเร็จแล้วอะความมั่นใจมันจะมาทันที ว่าฉันทำสำเร็จแล้ว ฉันบรรลุเป้าหมายนั้นแล้ว เนี่ยค่ะ คือการเสริมพลังความมั่นใจให้กับตัวเองแบบเป็นรูปธรรมได้ ขั้นตอนที่5นะคะ ก็คือการสร้างพื้นฐานทางจิตใจ แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรง เดียบอกเสมอเลยนะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เราต้องรักษาใจตัวเองและรักษาร่างกายตัวเองไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รักษาจิตใจตัวเอง คุณสามารถทำในหลายๆขั้นตอนที่เดียบอกมาเบื้องต้น แต่ร่างกายเนี่ยแหละ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งสำคัญ ร่างกายคนเรามันยังมีฮอร์โมนหลายตัวมากๆ ที่มันทำให้อารมณ์เรามั่นคง จิตใจเราเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นการกินอาหารดี นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เข้านอนเร็ว ตื่นนอนในเวลาที่เหมาะสมนะคะ นี่แหละมันคือการดูแลสุขภาพร่างกายที่ดี ร่างกายเรากินอะไรเข้าไป ร่างกายเราเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีค่ะ ว่าเราจะทำอะไร ออกกำลังกาย กินอาหารดี นอนหลับพักผ่อน เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการที่จะเสริมสร้างจิตใจให้เข้มแข็งได้ค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่6 อย่าลืมทำสิ่งที่คุณรัก บางคนนะ กดดันตัวเอง ฉันโตเป็นผู้ใหญ่แล้วฉันทำงานแล้ว งานฉันเยอะ ฉันจะต้องนั่งจัดการงานทุกอย่างในชีวิตของฉัน ฉันจะไม่มีเวลาไปทำเรื่องไร้สาระหรอก บางคนกดดันตัวเองแบบนี้ แต่เดียจะบอกว่าวิธีเหล่านั้นเนี่ย มันทำให้คุณลืมมุมที่เป็นความสุขเล็กๆของเราไปหรือเปล่า อย่าลืมทำสิ่งที่คุณรัก เช่น เราชอบอะไร เราอาจจะเป็นคนชอบเล่นดนตรี เราอาจจะเป็นคนชอบถ่ายภาพ หรือเราอาจจะเป็นคนชอบร้องเพลง หรือชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นนะอะไรก็ตามเหล่านี้คือการเรียนรู้สิ่งใหม่สำหรับบางคนเป็นสิ่งที่ตัวเองรักเพราะอะไรมันตื่นเต้นกับการได้ไปเรียนรู้อะไรที่แปลกใหม่ เพราะฉะนั้นนะคะทำสิ่งที่ตัวเองรัก แต่มันต้องไม่เดือดร้อนใครด้วยนะ ให้พยายามทำแล้วมันจะดึงความสุขความเข้มแข็งลึกๆของตัวเองออกมา เดีย เคยเจอปัญหาความอ่อนแอทางจิตใจ จิตใจตกลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเคยทำแบบเนี้ยตอนเด็กๆจำบางความรู้สึกของมันได้ว่าทำแล้วมันรู้สึกสนุก รู้สึกดี ก็ลองกลับไปทำที่อะไรที่มันดูไร้สาระแต่ปรากฏว่าแบบทุกคนมันทำให้จำความสุขเล็กๆในตอนเด็กๆอันนั้นได้อะแล้วมันทำให้มันมีความกลับมาชื่นชมตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เก่งนี่นา เราก็มีความสุขนี่นะเราเคยรักเราเคยหลงใหลกับสิ่งนี้ขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยอย่าลืมค่ะอย่าลืมทำสิ่งที่คุณรักแล้วก็อย่าทิ้งมันไปขั้นตอนที่7ค่ะสร้างแรงจูงใจ เรื่องนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ การมีแรงจูงใจหรือว่ามีเป้าหมายในชีวิตมันสำคัญเหมือนกันนะคะ การที่เราจะทำให้จิตใจของเราอะเข้มแข็งได้ คือพอเรามีแรงจูงใจเนี่ย ถ้าทุกคนรู้สึกว่าไม่มีเลยอะชีวิตช่วงนี้มันดูแบบอยู่ไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะคะ ให้คุณออกไปค้นหาค่ะ ไม่มีไม่เป็นไรนะ ไม่ผิดนะ เป้าหมายแต่ละคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำงานไปวันๆจนไม่รู้เลยอะคนอื่นเขามีเป้าหมายในชีวิตกันหรอ ฉันไม่มีเลยอะไรเงี้ย ไม่ผิดค่ะ คุณอาจจะแค่ยังไม่เจอสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ บางทีมันอาจจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละ แต่เรายังหามันไม่เจอ มันยังไม่เจออะไรที่ทำให้เราคลิกว่าสิ่งนี้แหละ คือเนี่ยคือเป้าหมายของฉัน ฉันทำมันบ่อย แต่เพียงแค่ฉันคิดไปไม่ถึงว่ามันเป็นเป้าหมายใหญ่ในชีวิตของฉันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นออกไปหาค่ะ ออกไปค้นหาจากภายนอกก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะเจอ ภายนอกกับภายใน เมื่อถึงจังหวะและเวลาที่เหมาะสมมันจะมาผสานกัน แล้วเราจะรู้ว่านี่แหละคือแรงจูงใจในชีวิตของเรา มันจะเกิดขึ้นมา ชีวิตจะมีความหมายขึ้นมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ออกไปค้นหาแรงจูงใจ คุณอาจจะไป ต่างจังหวัดอยู่กับธรรมชาติ คุณอาจจะไป นอนโรงแรมคนเดียวเงียบๆริมแม่น้ำอะไรก็ได้ มิวเซียมก็ได้ เนี่ยแหละคือการหาแรงจูงใจแล้วมันจะเกิดขึ้นแล้วทำให้ชีวิตของเราดำเนินต่อไปแบบมีพลังแล้วก็มีความหมายได้ ขั้นตอนที่8ค่ะ รับความช่วยเหลือบ้าง บางทีไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกังวลในการขอความช่วยเหลือ อย่าไปอายที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือใครในชีวิตเรานะคะ เรายังมีครอบครัว เรายังมีเพื่อน เรายังมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเพียงแค่เราเอ่ยปาก คือเดียเชื่อจริงๆว่าเวลาเรา ต้องการความช่วยเหลือจริงๆแล้วเราไปพูดคุยไปขอคำปรึกษาหรือใดๆก็แล้วแต่อะค่ะ คนเหล่านั้นนะเขาพร้อมจะช่วย ต่อให้บางทีเรารู้สึกว่า ฉันไม่มีใครที่ไว้ใจได้เลยแต่ลองหาดีๆหาดูสักคน แล้วลองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือขอความช่วยเหลือในที่นี้อาจจะเป็นการปรึกษาอาจจะเป็นแบบช่วยเรื่องนี้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยหรือมากที่สุดก็คือไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ อะไรก็ได้ทางจิตวิทยาหรืออะไรก็ได้หมดค่ะไปขอความช่วยเหลือสิ่งเหล่านี้แล้วก็ไม่ต้องอายเลยค่ะขั้นตอนที่9ขั้นตอนนี้สำคัญมากแล้วก็สำคัญที่สุดเลยให้เห็นความรัก และก็เห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้ คุณต้องเคารพตัวเองเห็นความรักในตัวเองอะไรก็ตามเราต้องรักตัวเองก่อน คุณต้องรู้สึกชอบตัวเองให้ได้ทำยังไงก็แล้วแต่ที่เราจะรู้สึกว่าฉันอยากอยู่กับคนคนนี้ไปตลอดชีวิตถ้าตัวเรายังไม่มองเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้พอใจกับตัวเองถ้าให้เลือกได้เราอยากอยู่กับคนแบบนี้ไปตลอดชีวิตได้ไหมทำให้แม้แต่กระทั่งตัวเราอยากอยู่กับเราไปตลอดชีวิตให้ได้ก่อน คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองเมื่อนั้น จริง ทำอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าฉันชอบตัวเองจังเลยในช่วงเนี้ย ฉันดู active จัง ฉันดูมีการวางแผนในชีวิต วันนี้ฉันคิดแล้ว list to do list ของฉัน 1 2 3 4 แล้วฉันทำมันได้ วันนี้ฉันชอบตัวเองมาก ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆในแต่ละวันนะคะ แล้ววางแผนดูซิว่าวันนี้ทำอะไรสำเร็จ วันนี้ทำอะไรสำเร็จ วันนี้ทำอะไรสำเร็จ ไม่ต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ถึงขั้นแบบจะมอบโล่รางวัลให้อะไรแบบนั้นนะคะ แต่มันคือสิ่งเล็กๆที่ทำแล้วทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วเราก็จะรักแล้วก็ชื่นชมตัวเองได้ ไม่ยากเลย จริงๆ การรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะ มันจะสร้างสมดุลในจิตใจ แล้วก็สร้างความสุขให้กับชีวิตทุกคน และนี่คือ9ขั้นตอนที่เดียบอกมาทั้งหมดนะคะ อยากให้ทุกคนนะที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่จิตใจไม่เข้มแข็งเลย มุ่งมั่น พัฒนาทักษะเหล่านี้ในการจัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้ ถ้าเกิดว่าจิตใจคุณเข้มแข็งนะ คุณจะรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายได้ ยุ่งยาก ซับซ้อน อะไรต่างๆ เราจะรับมือแล้วเราจะไม่กลัวว่าสิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามา เราจะไม่กลัวว่าบางทีอ่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันอาจจะกลายเป็นโอกาสใหม่ที่ดีกว่าก็ได้ เราจะไม่กลัวอะไรเลยจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอ่ะเสริมสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจได้แล้วอ่ะ มันจะเป็นสิ่งที่จำเป็นกับชีวิต และชีวิตเราจะมีคุณภาพในทุกๆด้านจริงๆ ก็หวังว่าในขั้นตอนที่เดียพูดมานะคะ ต่อให้เราทำไม่ครบทุกขั้นตอน ก็หวังว่าจะให้ทุกคนเนี่ยเจอวิธีทางที่เหมาะสมกับตัวเองในการจัดการชีวิต จัดการกับจิตใจ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นค่ะ